เฮ้ย โอ้ย ยาย อีหยังอะ
จอร์ด
เฮ้ย
ที่ผมสอนเนี่ย
อะไรอะ อุบ ฮุบ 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 แล้วท็อปไอ้เหี้ย ชิบหาย มึงกับกูทั้งวันเลยนะ
ทำอะไรทั้งวันนะ
ชิบหาย ชิบหายเนี่ยมึงอะ มันไม่ให้ข่อยอันซัดถังยายเอ้ย ข่อยซัดถัง 100 ลิตร เจ้าหวาเลือดหัวห่อเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูซัดหน้าแหก ท็อป เนี่ยกูกับมึงได้แขนใหญ่มากเลยเนี่ย ชิบหาย หน้าต้มขาหมู ไอ้บีบ บีบ บีบนมทีดู
เออ
อะไรเอ้า คงกำนังจะตาย ท็อป
500
500 ก็ไป จิ๊บหาย บุหรี่ซองก็ไปแล้ว มึงนะท็อปเอ้ย ไอ้จิ๊บหาย ควยพระมยมเณร หลวงพ่อช่วยด้วย จิ๊บหาย ดุกดิก
ต้องแดก
ดุกดิกไม่ต้องแดก เดี๋ยวกูแดก
ปาทิ้งไปเลย
กูปาทิ้งแม่งเลย จิ๊บหาย เละมาแล้วก่อนเมย
ยัดใส่ปากเลย
ปากขยี้ทีเหี้ย
ทิ้งไปเลย
จิ๊บหาย ดึกทิ้งแม่งเลย เหี้ย ใครกวาดเนี่ย กูเอง
เออ ของกินจะไปเล่นที่ กินให้หมดถุงกันแหละ
อุ้ย
เขาบอกว่าเป็นขนเพชรสองเหรอ เลยบอกอ๋อ น้องเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่กูยังให้กูโตนสระเลยไอ้เหี้ย
ตอนเด็กๆเป็นอย่างนะ
แม่ให้โตนสระ
แม่ให้โดดสระ ก็เลยโดดตามแม่
โดดแล้วซื้อกระถัง
กระโดดโดดสระ
น้ำใจไอ้ชิบหาย กูว่ายเป็นปลาเลยไอ้เหี้ย
มีแต่คนถามว่า
แม่งตีไอ้เหี้ย ชิบหาย มึงสู้เขากูไปแล้ว ท็อป โอ้ย ถลอกเลย อันนี้ขูดอะ
โอ้ย กูเมีย
หน้าแหกเลย
มันเหนื่อยแล้ว แต่มันมีแรงนะ
เหนื่อย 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 ผมไม่ได้กินแล้ว ซื้อให้ไหมดู รับ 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 ไอ้เหี้ย โจฮาร์ด มึงรู้จักไหม